สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้ Add-on ของ Firefox ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น extension ที่ชื่อว่า NoDoFollow นะคะ ให้สามารถใช้ได้กับ Firefox ในเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เจ้า NoDoFollow เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับ Firefox เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆที่อัปเดต Firefox มาเป็นเวอร์ชัน สี่ แล้วอาจจะเซ็งได้นะคะ ว่าไม่สามารถใช้เจ้า NoDoFollow นี้ได้นะคะ เรามีวิธีแก้ไขค่ะ ให้ทำดังนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเซฟเจ้า extension ตัวนี้มาเก็บไว้ที่เครื่องของเราก่อนนะคะ โดยการคลิกขวาแล้วก็เซฟไฟล์มาเก็บไว้ที่เครื่องของเราค่ะ เมื่อเซฟมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นเจ้าไฟล์ extension ตัวนี้นะคะ ให้เราเปิดมันด้วยโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะคะ เช่นพวก WinZip WinRAR หรือว่า เซเว่น Zip ก็ได้นะคะ ในที่นี้จะขอเปิดด้วยโปรแกรม เซเว่น Zip นะคะ เมื่อเปิดออกมาแล้วนะคะ จะพบว่ามีไฟล์อยู่ สาม ไฟล์นะคะ ให้เราเลือกที่ไฟล์ install dot rdf นะคะ ให้เราเลือกแล้วก็ลากออกมาไว้ข้างนอกค่ะ เพื่อที่เราจะทำการ edit มันนะคะ ให้เราทำการ edit โดยใช้โปรแกรม Notepad นะคะ เปิดไฟล์ install dot rdf ด้วยโปรแกรม Notepad ค่ะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วให้เราหาคำว่า max version ค่ะ จะเห็นได้ว่าในตอนนี้ max version นะคะ จะเป็น สามจุดศูนย์ นะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น สี่ ค่ะ แล้วก็เซฟไฟล์ได้เลย จากนั้นก็ให้เราลากเจ้าไฟล์ install dot rdf ที่เราได้แก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ให้ลากกลับมาไว้ที่เดิมค่ะ แล้วก็ปิดได้ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเจ้าไฟล์ extension ตัวนี้นะคะ ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราลากเจ้าไฟล์ extension ตัวนี้นะคะ มาที่ Firefox ค่ะ เพื่อที่จะทำการ install มันนะคะ ก็คลิกที่ install now ค่ะ Firefox ก็จะให้เรา restart Firefox หนึ่งครั้งนะคะ เมื่อ restart Firefox ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะมาลองทดสอบกันดูนะคะว่าเจ้า NoDoFollow นี่ใช้ได้จริงหรือเปล่า ลองไปที่เว็บไซต์ amazon dot com ดูแล้วกันนะคะ เรามาทดสอบกันได้เลยค่ะ ลองคลิกขวาดูนะคะ เราจะเห็นแล้วว่ามีเมนู NoDofollow ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เลือกได้เลยค่ะ เย้ ใช้ได้แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า ลิงก์ที่เป็น do follow ก็จะมีสีฟ้าๆอย่างนี้นะคะ และส่วนลิงก์ที่เป็น no follow นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ วิธีการนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับ extension ตัวอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะกับเจ้า NoDofollow ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Firefox ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันที่สูง ขึ้นกว่านี้นะคะ เป็นเวอร์ชันห้าหรือหกเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ